ขยับมาทางซ้ายหน่อย โอเค
เรื่องมากอีก
หัวใจเราจะได้ตรงกัน
<sighs>
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนนะครับว่าการที่เราจะสร้างเด็ก2ภาษาเนี่ยนะครับ เราควรจะทราบอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1นะครับ มีคำถามว่านะครับเด็กเนี่ยนะครับจะสับสนไหมบอกเลยว่าไม่นะครับไม่มีการสับสนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเด็กเนี่ยนะครับไม่ใช่คนตัดไม้จะไม่ทางถือขวานเข้าป่า
มุกอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
จะ
ไม่เข้าใจ
ก็เด็ก ก็ลูกเราไม่ใช่ช่างตัดไม้ไงก็จะไม่สับสนเพราะว่าไม่มีขวานไม่ได้ถือขวานเข้าป่า ไม่มีนะครับ
โอ้ ย
เรื่องนี้นะครับเป็นเพียงความเชื่อเท่านั้นนะครับยังไม่มีงานวิจัยหรือว่านักวิชาการคนไหนนะครับที่เขาเข้ามาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ต่อมานะครับก็ ปัญหาการพูดช้านะครับการพูดช้าเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับ การหาการพูดช้าเนี่ยนะครับเกิดได้ทั้งเด็กแบบธรรมดาและเด็ก2ภาษานะครับ แต่ปัญหาการ หูตึงนะครับจะเกิดกับผมนะครับ
นิสัย
เพราะว่าเมียผมบ่น ลูกผมก็เป็นหูตึงเหมือนกัน
นิสัยเสีย
ต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องของการพูดผิดไวยากรณ์แล้วก็การใช้คำผิดนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเป็นเรื่องของพัฒนาการทางภาษานะครับในวันหนึ่งเด็กเขาจะรู้ว่าควรพูดอย่างไรให้ถูกต้องนะครับแล้วก็คำไหนใช้กับอะไรเดี๋ยวเขาจะรู้ไปเองนะครับคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นงงคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะครับกังวลเรื่องว่า ทำยังไงจะมีเงินเลี้ยงลูกดีกว่าแล้วครับ ส่วนคำถามที่ว่า เรียนภาษาที่2ตอนอายุเท่าไหร่นะครับก็คือ5 ถึง 15 ปีนะครับเป็นช่วงเวลาที่เขาศึกษามาว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับแต่ สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็บอกว่ายิ่งเร็วเมื่อไหร่นะครับเร็วที่สุดยิ่งดีนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ อายุที่มากขึ้นนะครับส่งผลต่อประสิทธิภาพของสมองในการเรียนภาษาด้วยนะครับ ข้อดีของเด็ก2ภาษานะครับ 1 คิดไว จำไวนะครับพูดเก่งนะครับ แปลเก่งนะครับมีการตอบสนองมีสติปัญญานะครับมีความสามารถในการเข้าสังคมนะครับได้ดีกว่าเด็กภาษาเดียวนะครับ แล้วอีกทั้งนะครับเด็ก2ภาษาเนี่ยนะครับมันเหมือนว่า เขานะครับจะมี ประตูสู่วัฒนธรรมอีกวัฒนธรรมหนึ่งนะครับ อ๋อแล้วที่ผมไปเจอมานะครับ ผมไปเจอปรากฏการณ์ที่เรียกว่า fast mapping นะครับ fast mapping นะครับ เป็นปรากฏการณ์ทางสมองนะครับที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ในเรื่องของการเรียนรู้ภาษาของเด็ก 2 ขวบนะครับ แต่ในการศึกษาเนี่ยเรายังพบว่าปรากฏการณ์นี้ยังเกิดขึ้นกับเด็กที่โตกว่านั้นด้วยนะครับ ก็คือช่วงเด็ก 6 ขวบถึง 10 ขวบนะครับ <coughs> สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรนะครับ ผมอยากจะฝาก คุณพ่อคุณแม่นะครับ ว่ามันมีงานวิจัยมาหลายทศวรรษแล้วนะครับ หลายสิบปีแล้วเกินกว่า 50 ปีนะครับ ที่บอกว่าภาษานะครับ จะอยู่หรือจะไปนะครับ <coughs> มัน ขึ้นอยู่กับว่าใช้บ่อยแค่ไหนใช้มากแค่ไหนนะครับ แล้วปัจจัยนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับของภาษาของลูกนั้นก็คือ บ้านนะครับและพ่อแม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับตั้งใจนะครับ แล้วก็ ค่อยๆฝึกลูกๆไปนะครับ ผมเชื่อว่าวันหนึ่งนะครับจะ ทำได้แน่นอนนะครับ